สวัสดี สวัสดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องป่ายเบิร์ดสุขุสุขคนเลอมาพบมาเพาะกับน้องการ์ตูนสาวลาวใต้ channel เหมือนเดิมคือเก่าทุกคน ตูนเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนค่ะอาจจะแบบว่า เออวันนี้จะพามากินกุ้งนะคะ กุ้งสดแล้วก็ปลาหมึกลวกนิดหน่อยเนาะคือเพิ่งเลิกงานแล้วก็ไปซื้อในตลาดสดๆใหม่ๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็ผักเนาะน่ากินมากๆ ทุกคนมากินกันเลยค่ะ ทุกคนนี่น้ำจิ้มทำเองทุกคนทำเองมาจากอ่าร้านนะทุกคนนะ คือเลิศมากทุกคนมากินด้วยกันเด้ออันนี้ขาหมูมาอีกแล้วเส้นเคยนะคะ ทุกคนค่ะ ไม่อาจจะไม่ชัดนิดหน่อยเนาะ มากินกันเลยค่ะ ทุกคนค่ะ อันนี้ก็เป็นกุ้ง อืมขออนุญาตไซส์นิ้วนะคะ ทุกคนค่ะ อืม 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 ไม่นี้ลำบากมากเลย อร่อยทุกคน ขออนุญาต ทำดีๆก่อนอืม อืม อืม อร่อยทุกคน ทุกคนอาจจะไม่ได้เห็นผักเนาะ ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วย
ไม่ต้องพักก็ดู
อืมกล้องไม่หมดเหรอเธอ เธอแบ่งน้ำจิ้มไปไหม มันน้ำจิ้มไปอยู่ข้างเธอนี่หนูจะโซน อร่อยทุกคน อันนี้ก็ลวกแบบว่าไม่ต้องสุกมากอ่ะ เออ มันพอกิน ไม่รู้มันจะเหนียวหรือเปล่านะ อืม ทุกคน ทุกคนดูนะ อืม อืม ไม่เหนียว อืม อร่อย อันนี้ก็แตงอะค่ะ อืมดูน้ำจิ้มทุกคนอ่ะ ให้ทุกคน น้ำจิ้มซีฟู้ดทำง่ายๆเลยนะ สูตรเราเอง อืม อ้วนถ้วยน้อยมาหน่อยเดี๋ยวแบ่งให้ อืม ตั้งไว้ตั้งไว้อืมทุกคน
ข้าวอยู่ไหน
อืม อืม แซ่บ อ้วนข้าว อร่อยจริงนะ ข้นๆเลยทุกคน ถึงไหม อร่อยทุกคน ไม่รู้ไหมมันได้ยินเสียงหรือเปล่ามีแต่คนบอกว่าให้เปลี่ยนใหม่
ข้างในมันเป็นตาย
อืม แพงมากเลยทุกคนตั้งพันกว่า
พันเจ็ด
อืม อร่อยมาก ไม่ได้กินนานทุกคนนานๆทีกินเนาะ อร่อย อร่อยไหม แต่อันนี้ไม่ได้หั่นนะ แต่กินแบบนี้ แต่กินใหญ่ๆทุกคนปลาหมึก ลวกนะทุกคนนะไม่ลวกไม่ได้นะเดี๋ยว กินดิบก็ได้แต่ขอสดเนาะ แต่อันนี้เราลวกนิดหนึ่ง เอาไหมเดี๋ยวจิกให้แป๊บนะ อ้วนกินเนี่ย ร้อนมากทุกคนอาจจะร้อนนิดหน่อยนะเอาดู อืม อืม อร่อยไหม
ผ้าผ้าเนี่ย
อืม อร่อยจริงนะกินนาน อร่อยทุกคน ไปลองทำกินนั้น ไปลองทำกันกินเด้อ พูดยังไงอะ
กินดู
เออ ไปลองทำกินดูนะ อืม มันจะไม่เห็นผักนะ อืม แค่นี้ ถึงไหมเธอ ผัก อร่อย จัง น้ำจิ้มพอดีไหม
อืมมาอีกแล้ว
อ่าแซ่บ อืม อันนี้ปลาหมึกลวกใส่ตะไคร้แล้วก็ใบมะกรูดด้วยนะทุกคน มันจะหอมเนาะ มันจะช่วยดับกลิ่นคาวนิดหน่อย น้ำจิ้มนี้ก็ อร่อยมากสูตรเราเอง เลิศทุกคน ไม่ได้กินนานอร่อยนะ นานมากเลยนะ หลายเดือนแล้ว ลวกพอดีไหม ลวกปลาหมึกพอดีนะทุกคนนะอร่อย ปลาหมึกสดมากเลยเนาะ เธอบ้านไหม เราไปตลาดเร็วหรือเปล่า คืออร่อย จิ้มก็จะเป็นอย่างนี้ อืม ขาหมูไข่ เอาไหม ทุกคนขาหมูเราเองนะ น้ำจิ้มก็สูตรเราก็ประมาณใส่ว่า ใส่กระเทียมแล้วก็รากผักชีนะแล้วก็ มะนาว น้ำตาลน้ำตาลปี๊บแล้วก็ เกลือนิดหน่อยให้มันอร่อยเนาะเข้มข้นอ่า ถ้ามีน้ำกระเทียมดองแล้วแต่บางคนเนาะ บางคนก็ใส่เนาะทุกคนเนาะ แต่น้องการ์ตูนไม่ใส่นะ ถ้าใส่มันจะอร่อยไปแบบหนึ่งเนาะ กุ้ง สีสวยมากทุกคน อืม กุ้งก็สดมาก ตลาดไหนนะเธอ
อ๋อเลยใช่
ตลาดเอกชัยนะทุกคนนะ ถ้าใครพักอยู่ที่นี่ก็เห็นกันก็ทักทายกันด้วยเด้อ เอกชัยคือของพวกปลาหมึกเยอะมากๆเนาะ เนาะเธอเนาะ แต่ที่จริงก็อยากกินทุกอาทิตย์นะ แต่มันไม่ค่อยมีเวลาทุกคน มีตังค์แต่ว่าไม่ค่อยมีเวลานะ อยากกินทุกวันอยู่
ฉีกไหมไม่เอา
อืม อนุญาตใส่มือแล้วทุกคนนะ แฟนบอกว่าใหญ่มาก
นอนไม่หลับนะคะพี่ริน
ปลาหมึกสดมันจะเป็นเนื้อแบบนี้นะ อืม ถ้าลวกนิดหน่อยเนาะ
ไปเยี่ยมพี่ท็อปมาเป็นยังไงบ้างคะ
สดๆแดงๆนิดหน่อย
เขา ปลอดภัยดี
เนื้อขาวมากเลยถ้าปลาหมึกสดน่ะ เนื้อมันจะขาวนะ
ก็คงต้องอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ แล้ว พี่รินคิดว่าจะเอายังไงต่อ พี่แจ้งความกับนายไพโรจน์นะ ส่วนเรื่องที่ฟาร์ม ก็ต้องรอให้คุณท็อปหายดีก่อนแล้วค่อยถามว่าจะเอายังไง นัทไม่ได้หมายถึงเรื่องคุณไพโรจน์หรือว่าเรื่องฟาร์มซะหน่อย นัทหมายถึงเรื่องพี่ท็อป พี่รินจะเอายังไงต่อ
อร่อยทุกคน
นัทหมายถึงเรื่องอะไรหรอ
น้ำจิ้มอร่อย
โหพี่ริน
เมื่อก่อนใช่ไหมที่ตอนตอนนั้น
เขารับกระสุนปืนแทนพี่รินนะ
ทุกคนเมื่อ เคยทำมากินอยู่แต่เครื่องมันไม่ครบเนาะน้ำจิ้มเนาะ
เขายอมตายเพื่อพี่ริน อย่าบอก
คือลืมใส่มะนาวว่าง ใส่อยู่แต่ทุกคนแต่มันไม่พออ่ะ ก็เลยออกเค็มไปหน่อย
นัทไม่ได้ชอบพี่ท็อปแล้วนะ
แต่ตอนนี้แฟนบอกว่าอร่อย
ไปมานานแล้วด้วย นัทพูดอะไร นัทก็รู้นี่ว่า พี่กับพี่หมอ แล้วใจพี่รินล่ะ หัวใจพี่ริน
อืม
พี่อาร์ต
อืม คุมผัก คือเก่าเลยทุกคนเนอะ น้องก็ตุนแนะนำแนะนำนะ
ปิ้งหมูกระทะเนี่ย
ลวกปลาหมึก ซอยข่าตะไคร้โอ้ไม่ต้องข่าก็ได้ ตะไคร้ใบมะกรูดนะ มันจะหอมแล้วก็หลับคาวด้วยได้ดีด้วย
โทษ พี่มัวแต่คิดถึงเรื่อง
อร่อยด้วยอะ
ลินว่าจำได้ไหมว่า พี่ก็เป็นคนไปช่วยนะ
พี่อาร์ตก็พูดอะไรตลกลินก็ต้องจำได้อยู่แล้วสิ
อืม อร่อยไม่อร่อย
ไม่จะสนใจอะไรพี่เลย ไม่เหมือนกับ
ก็พี่อาร์ตไม่ได้โดนยิงจนเกือบตายจากคุณทอนี่คะ ลินจำได้อยู่แล้วแหละว่าวันนั้นน่ะพี่อาร์ตเป็นคนพาตำรวจไปช่วย
พี่ก็แค่ไปถึงเก้าคุณท็อปก็เลยไม่ได้มีโอกาสรับกระสุนไงริน
กุ้งก็ น้องการ์ตูนจะชอบ
กันดิ
ว่าพี่อาร์ต
ผ่าข้างหลังมันนะ
แย่ดิ
แล้วก็เอาขี้มันออกด้วย แต่บางคนก็ไม่ผ่าก็กินสดเลย น้องการ์ตูนชอบผ่าเพราะว่า
ลินจะบอกให้
เวลาเรา จิ้มน้ำจิ้มนะคะทุกคนนะมันจะเข้าไปในตัว
คนเรารักใครก็รักไป
เออ
ทำให้เขารู้ตลอดว่าเขาจะเห็นหรือไม่เห็น
มันจะอร่อย
แบบนั้นแหละที่เรียกว่ารัก
แล้วก็
รักแบบไม่ต้องการอะไร
แช่โซลานะทุกคนนะ จะได้หลับคาวเนาะ ฆ่าเชื้อด้วย อืม
เขา
จะได้แบบว่าอร่อย เนื้อจะเด้ง
แห้วแล้วใช่ไหม ถึงได้มาบอกให้พี่ให้ระวังอะไร
โอเคทุกคน คือเก่าแล้ว ถ้ากินมุมม่าม ถ้ากินบ่สุภาพกะ ขอกราบขอโทษอภัย เอฟ ซี ทุกคนเนาะ ทุกคนเนาะ ลาไปก่อนเด้อทุกคนเนาะ ไปอาบน้ำก่อนเด้อ บ่ไหวอีหลีเนาะ เดี๋ยว คลิปหน้าพอกันไหมเนาะทุกคนเนาะ สวัสดีค่ะ สบายดีเด้อ บ๊ายบาย บ๊ายบายทุกคน